สวัสดีครับ ผมบรรจงทองกร นักธุรกิจระดับแพลทินัม ผมใช้ ยาน้ำสมุนไพร ช้างสารวรรณภา เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงร่างกาย ในปัจจุบันนี้ ซึ่งทานแล้วรู้สึกว่าสุขภาพ ดีขึ้น เช่น มีเรี่ยวมีแรง ไม่อ่อนเพลียกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ ช่วยทำให้ กระฉับกระเฉง แล้วการ ติดต่อโรคที่เกี่ยวกับพวกไวรัสนี่ไม่มีถามหา รู้สึกว่าดีมากครับ ก็เลยอยากจะขอแนะนำให้พวกเรา ถ้าหากว่าทาน เป็นประจำ จะทำให้ร่างกายของท่าน ยังคง ดีขึ้น หรือดูแลสุขภาพ ได้ แบบยั่งยืนครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์คะทำไมถึงเห็นความสำคัญของการรักษาสิทธิ์คะ
การรักษาสิทธิ์นี่ผมเห็นว่ามันทำให้เรา ได้รับผลประโยชน์ที่บริษัทเขาพร้อมที่จะมอบให้ ซึ่งเราไม่ควรจะละเลย และอีกอย่างหนึ่งการ รักษาสิทธิ์ก็เป็นการ ที่ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง มันก็เป็นผลดีต่อร่างกาย ในทุกเรื่องที่ เราต้องผจญกับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ สามารถจะดูแล ร่างกายของเราให้ดีไม่เจ็บป่วย นะร่างกายแข็งแรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลตอบแทนที่ท่านจะได้จากการรักษาสิทธิ์ ก็เป็นการ ได้รับเงินคืน คือได้ยาด้วย ได้เงินคืนด้วย เป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่ควรจะละทิ้งโอกาสนี้ เลยอยากจะให้ ทุกท่าน ดูแลรักษาสิทธิ์ของท่านทุกเดือน นะครับ อย่างเช่นผมเป็นต้น ครับผมขอบคุณมาก